รถดับเพลิง รถบันได และรถกระเช้า พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 5 แห่งในอำเภอหาดใหญ่ ถูกระดมมาเพื่อระงับเหตุอัคคีภัยในหอพัก อาคาร 10 ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี่คือการจำลองสถานการณ์เหตุอัคคีภัยในอาคารสูง ที่จัดขึ้นเพื่อฝึกซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัย รวมทั้งการอพยพหนีไฟในอาคารสูง ประจำปี 2556 เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมาของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และเทศบาลเมืองคอหงส์ร่วมกันจัดขึ้น โดยมีนายวิโรจน์ ทันหวาท ปลัดจังหวัดสงขลาให้เกียรติเป็นประธาน และมีรองศาสตราจารย์ ดร.เกริกชัยทองหนู รองอธิการบดีฝ่ายระบบสารสนเทศและโครงสร้างกายภาพ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และนายเขียนจินนวงศ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองคอหงส์ร่วมอำนวยการฝึกซ้อม โดยได้รับการสนับสนุนกำลังพลและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องจากมณฑลทหารบกที่ 42 ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 สงขลา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งสิ้น 16 องค์กร ปัจจุบันเทศบาลเมืองคอหงส์มีอาคารสูงและอาคารขนาดใหญ่จำนวนมาก การเตรียมความพร้อมให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานมีทักษะและพร้อมเผชิญเหตุอัคคีภัยในอาคารสูงจึงเป็นสิ่งจำเป็น ขณะเดียวกันยังช่วยให้เจ้าหน้าที่และนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่อยู่ในอาคารสูงได้เข้าใจถึงหลักการช่วยเหลือและอพยพตัวเองและผู้อื่นออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยได้อย่างปลอดภัย ซึ่งช่วยลดการสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินได้ไม่ใช่น้อย พานุเทพปานหมีและฉันทวัฒน์แซ่หลีถ่ายภาพ ทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่รายงาน